สวัสดีค่ะทุกคนมาเด้อวันนี้พาลูกชายมากินทา Taco Bell yeah name Taco Bell yeah มันจะมีเหมือนเรียกอะไรนะ ข้างในนี้จะมีเหมือนเนื้อเนาะ beef inside beef inside yeah
Minced beef, yeah.
Minced beef
With all the vegetables.
เนี่ยแล้วก็มีผักมีชีสกิน
That's your taco, yeah?
อันนี้ taco
This one.
And the chicken.
Burrito.
Burrito.
Burrito, burrito, bu, bu.
Burrito นะจะกัดให้ดูรสชาติเป็นยังไง
Chicken, yeah, ไก่ ไก่
อือหือ
Alright?
อร่อยอร่อยอยู่ข้างในแล้วจะข้างในเนาะ
That was my taco. I mean, that was my burrito.
Burrito. Yeah, can your boy have some as well, yeah?
Yeah, yeah.
And these are cinnamon twists, like look like a uh, like moo, I think. Moo sprinkled with cinnamon, you know, um, or crackling.
Mm.
Yeah, try. Yes or not?
มันเนาะ
Yeah.
I think taste like a crisp เหมือนในเขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่กากหมูดอกอันนี้
And they're delicious. Yeah, like a
อร่อย ดี
like a fried pastry or something, yeah. And a caramel caramel sauce.
เป็นแป้งทอด ก็จิ้มกับไอ้คาราเมลซอสเนาะ อร่อยอยู่อร่อย อร่อย
Churros, churros,
Yeah, sure.
churros or churros.
Sure. มาเนี่ยอืมอร่อย อร่อย อร่อยมาก ชอบอยู่แล้วนะของหวานอืมชอบกินของหวานอยู่แล้วอืมลูกชายอยากกินก็เลยพามาวันนี้ พามากินมาดูว่าเขาจะกินได้สักเท่าไหร่ กินไม่หมดก็จะได้ห่อกลับบ้านเนาะ อันนี้ that we can go get again นะอันนี้เองคอยไปเติมได้อีกค่ะเองหมดเนาะโค้ก
Pepsi.
แป๊บสิ ถ้าเองกินหมดแล้วเองอยากได้อีกเองก็ไปเอา
You know your family like Pepsi.
ตาม like Coke
Mm.
เนาะมีพิษคนหนึ่งตัวเองชอบโค้กพอลูกเขาชอบแป๊บซี่ กินไม่สุภาพยังไงก็อย่าว่ากันเด้อทุกคนเด้อก็ดูเด้ออาหารเขา ดูอาหารเขาเด้อใช้มือกินค่ะใช้มือกิน เขาไม่เห็นมาต้องใช้ช้อนใช้อะไรเลย อืม กินเสร็จเองก็ไปล้างมือเนาะเออ คนบ้านเองอะจักอะไร กินไม่สุภาพ ใช้มือหยิบกินไม่สุภาพก็ได้ ดูว่าอาหารบ้านเขา
Special deal on a Tuesday.
อืม
Yeah. Have one taco, one drink. Yep. Can have a beer.
Yeah.
So that's taco and a drink for eighty baht.
อืม ไอ้ taco อันเนี้ยอันนึงแล้วก็เบียร์ก็แปดสิบบาทเนาะเฉพาะวันอังคาร ดูไรไหนอือฮึอันนี้อร่อยดี อร่อย
They are like the very, they're very crunchy cheese.
Yeah.
Yeah.
Can I try one, please?
ไหน
Mmm. Mmm.
อืมอร่อย
Mmm. Oh, nice them. Yeah.
มากินด้วยกัน คือกัดอันนี้ให้ดู One bite for me.
Mm-hmm.
ได้
Beef taco, yeah.
Beef taco เนื้อ
Taco.
เนื้อเนาะกัดให้ดูเด้ออืมโอ้
Mm.
That's the problem with tacos, they
Mmm.
อือหือ
spill everywhere.
อือหือ
So good.
อืมผัวบอกอร่อย ลูกก็บอกอร่อยอันเนี้ยชอบ ชอบอันนี้ อร่อย อืมฮะงั้นก็เดี๋ยวไปกินต่อเนาะงั้นก็ฝากคลิปนี้ไว้ได้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อค่ะ บ๊ายบาย.